สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติเขาก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะออกทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา หนึ่งหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นนะฮานอยปกตินะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้นะ เชิญไปเลยครับเชิญไปเลยครับมาครับ จดไปนะครับจดไปนะครับมองไม่ไม่บังนะ ครับโอเคนะครับตามนี้นะครับขอบคุณมากๆครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ